จ้า สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกคน มื้อนี้ย่ากะสิมาปล่อยแนวทางเลขฮานอยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของย่า ย่าก็ขออวยพรให้ลูกเอฟซีของย่าทุกคนที่ฮู้จักทั่วประเทศไทย ที่ได้ศรัทธายิ่ง มื้อนี้ย่าก็ขออวยพร สิ่งที่ลูกอวยพรมาให้ ย่าก็ขอให้ความอวยพรตัวนี้ให้ย้อนให้ลูกทุกคน จงมีสติปัญญา มีบุญวาสนา อนาคตข้างหน้าก็ขอให้เป็น ถ้าลูกหลานเรียนก็ขอให้เป็นนายคนเจ้าคนเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็ขอขอบพระคุณที่ลูกหลานที่โอนปัจตุปัจจัยมาสร้างบุญบารมีวันเกิดของย่าก็คือ คนละ 100 200 บ่ว่าแต่ลูกจิตอยู่ขอนแก่น บ่ว่าแต่ลูกพิสมัย บ่ว่าแต่ลูกฝน หลายๆ คนที่ย่าบ่ได้เอ่ยถึงก็คือว่าได้รับทุกคนที่โอนปัจตุปัจจัยมาสร้างบุญบารมีนำย่า ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่ว่าเป็นห่วงสุขภาพ ก็ขอให้ย่าอยู่ดีมีสุข ย่าก็ขอให้คำอวยพรที่ลูกอวยพรให้ย่าก็ขอให้ย้อนให้ลูกกลับคืนไป ก็ขอให้ลูกอยู่ดีสำบาย บ่เจ็บบ่จน สิ่งที่เฮากิจการของงานของเฮาก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปภาคหน้า ย่าก็ขอประทานพรนี่ให้ย้อนให้ลูกทุกๆ คน ขอให้มั่งมีสีสุข บ่ว่าแต่ครูบาอาจารย์ ย่าก็บ่เคยที่ว่าลบหลู่ครูบาอาจารย์ สิ่งที่เฮาได้อยู่ในจุดนี้ ถ้าเฮาบ่มีครูบาอาจารย์ที่เขาชี้แนะนำทาง ชี้แนะนำพา เฮาก็บ่ฮู้จักว่าบุญคุณของบุญ มันเกิดมาจากไส ก็จากที่ว่าพระแม่ครูบาอาจารย์สอนเฮา เฮาจั่งได้มีความศรัทธา ญาติพี่น้องจั่งได้ศรัทธาต่อ ทีนี้ย่าก็ขอฝากฝังว่าขอให้ลูกให้หลานทุกคน ให้คิดดีทำดี ให้มั่งมีสีสุข เจริญไปภาคหน้า มื้อนี้ขอให้รวยทั่วประเทศไทยเด้อจ้า ขอให้เอฟซีทุกคนขอให้รวย ให้รวยทุกๆ คน ให้มั่งมีสีสุข บ่ว่าซื้อน้อยใดก็ขอให้มันแตก อย่าลืมซื้อวันเกิดของย่าเด้อ 19 กับ 60 เด้อจ้ะ ก็ขอให้มั่งมีสีสุข เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งค่ะ จ้า เอา ย่ากะสิซูมให้เบิ่งเนาะค่ะ เลขฮานอยบวกลาวเนาะจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ย่าปล่อยไปที่สามโต ย่าปล่อยไปที่ 602 แล้วก็ 307 แล้วก็ 831 เนาะค่ะ แต่ย่าคิดว่าเลขมื้อนี้น่าจะมา ถ้าสามโตก็อยากให้มันมาออก 307 หรือ 602 เนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็ตัดให้สองโตก็คือ ตัวเด่นก็ให้คิดพิจารณา 15 16 แล้วก็ 31 เนาะค่ะ ตัวเด่น และตัวรองตัวกันก็คือ 27 37 แล้วก็ 60 แต่ให้คิดพิจารณาคือว่าอย่าให้พลาด ถ้าพลาดแล้วเฮาสิเสียใจก็คือ 91 19 กับ 60 06 เด้อจ้า ก็ขอให้โชคให้หมานทุกคนที่ติดตามย่ามาตลอด ก็ขอมื้อนี้ให้รวยทั่วประเทศไทยเด้อจ้า เอา มื้อนี้ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าสวัสดีจ้า ขอให้โชคให้หมานทุกคนเด้อจ้า ให้ร่ำให้รวย บ่ให้เจ็บบ่ให้จน ความทุกข์ลำบากหยังก็อย่ามาก้าวก่าย ก็ขอให้มีแต่สุขกายสบายใจ ภายภาคหน้าให้เจริญจ้า สาธุจ้า